มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาใส่กุ้งเด้อมื้อนี้เด้อ ลงทุนพุ้นเด้มื้อนี้ ซื้อของใหม่พุ้นเด้จอย ใส่จั่งใดล่ะ โอ้ย บ่เคยใส่ โอ้ย ด่าดิ จั่งใดล่ะวะ จั่งซี้บ่ จั่งใดวะ ฮะ บ่เคยมีเด้นี่ โอ้ ไฮ เอาหินใส่ก่อนนะ โอ้ ให้มันอัน ลองดู โอ้ย ขาดซะเนาะ โอ้ หิน โอ้ คือบ่ใส่เหยื่อก่อน บ่ใส่เหยื่อก่อนวะ มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งเหยื่อมันนะ มาเบิ่งเหยื่อมันนี่ โอ้ เหยียบ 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 เหยียบไป เออ หัวหัน ก็อยากว่าใส่ 10 ก่อน โอ้ย แม่นบ่ ใส่นี่บ่ แม่นบ่ล่ะจอย โอ้ย ดึงนี่ออกก่อน บ่เคยใส่ โอ้ ก็จะเป็นต้น โอ้ ลงนี่บ่วะ จมบ่วะ เออ ยังบ่ได้ของข่อยเด้อ นี่ได้ก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย ถุงใส่เทื่อมันเด้อ จับตรงนี้นะ เริ่มเป็นงานแล้วเด้
อ้ายเห็นซิปบ่
โอ้ย มีหดซิปพร้อม
อ่อนแอนะ
ใส่กุ้งไว้สิมีพอสองตัวนี่ โอ้ย โอ้ ได้พอกินบ่นี่ มีบ่อีพ่ออีแม่ข่อย โอ้ย มีอยู่เด้
เอาอ้าย
เฮ้ย เฮ้ย แป๊บนึง แป๊บนึง เอานี่ขึ้นมาก่อน เอาขึ้นมามัดไว้ก่อน เหงื่อนี่ ขึ้นเหงื่อมัน ได้ละเสียก ไหนวะ โอ้ยเนาะ หามนี่ อากาศเย็นดี โอ้ย ได้อยู่เด้อ ว่าไงนี่ พอได้กินอยู่เด้ สุดไปหากิน สุดไป
นี่ นี่มันเริ่มเทิ่มเลย มันอันเริ่มเทิ่มเลย
เอาเขาไปกินอยู่บ่ เอาเขาไปนำบ่
เฮาบ่มีข้าวเหนียว เฮาบ่ได้หุง
ข้าวเจ้านี่เฮาหุงบ่ทันได้กินจักคำเลย เอาโลด บ่แม่ซื้ออันนั้นบ่ ไก่มันเบียบบ่ล่ะบ่
บ่ สิมาให้ปู่ไปซื้อไอแพดเดี๋ยวเนาะ
ซื้อแล้วบ่
กำลัง
ซื้อไส
ซื้อร้าน
ร้านใด
บ่ฮู้
เขาซื้อได้อยู่ติ
ได้แล้วมั้ง เขามันบ่ได้ใส่ซิมเนาะ
มันสิพิมพ์มาหมด
พอแล้วเนาะ
อีกอันนึง
โอ้ มันโผล่หมด อืม ขึ้นมาใช่
โอ้ย คันใส่จัก 20 หลังนี่คักเนาะ เอาละ ให้มันเบิ่งแน่นะ มีคนใด
เอาตีให้มันเลย
เด้อ โอ้ บ่ได้หมกอยู่ บ่ได้อยู่